ซึ่ง The Ultimate Trading นะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้เลยนะครับก็คืออันดับแรกนะครับคือการเรียน future แบบ Advanced เลยนะครับ pattern กลับตัวที่หลากหลายรูปแบบ เรียนรู้ pattern กลับตัวที่มันหลากหลายรูปแบบเนี่ยโอกาสในการทำกำไรเราจะเยอะมากขึ้น คอร์สนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้นะครับว่าท่านะครับในการกลับตัวนะครับรวมถึงท่าเทรดนะครับที่มากกว่า 10 setup เห็นไหมครับว่าความแตกต่างมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยนะครับก็คือ Ultimate เนี่ยคุณจะได้เรียนนะครับแล้วก็ได้ท่าเทรด setup เนี่ยที่มากกว่า 10 setup เลยนะครับรวมถึงหน้าเทรดตามเทรนและสวนเทรนและไม่พอนะครับในการเลือกโซนนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกโซนนะฮะจะเทรดได้มันจะมี trick ในการเลือกโซนเราจะมีการให้คะแนนโซนกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งโซนเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยมี win rate ที่สูงมากขึ้น รวมถึงนะครับเราจะรู้ระยะ target ต่างๆนะครับในการทำกำไร ไม่พอแค่นั้นนะครับทุกคนจะได้เข้า community การเทรดนะครับ Discord นี่คือนะครับ community นะครับ Discord ที่เฉพาะ Ultimate จะได้เข้านะ อันดับแรกเลยนะครับก็คือจะมีการเข้าไปแนะนำตัวนะครับมีแผนเทรดของทีมโค้ชนะครับปรึกษาแผนเทรดมีห้อง coaching ครับห้องวางแผนเทรดนะครับที่ผมจะเข้าไปวางแผนเทรดให้ รวมถึงนะครับมีห้องข่าวสารอัปเดตข่าวสารแชร์ mindset มีห้องมีมนะครับมีป้ายยาเทรดเดอร์ด้วยเห็นไหมฮะ Winning Day นะครับเห็นไหมครับว่ามีการตั้งเป้าหมายแล้วก็เขาสามารถทำได้แล้วครับ1-2ข้อเห็นไหมฮะนี่คือกำไรที่เขาได้เขาก็เลยทำสำเร็จไปแล้วเขาก็เลยมาโชว์นะครับมาบอกความสำเร็จโอเคคนที่อยู่ Ultimate จะได้นะครับผม Ultimate ตรงนี้นะครับผมแถม Crypto Trading for Beginner ให้เลยทันที ก็คือเอาง่ายๆว่าคนเริ่มต้นจากศูนย์สามารถที่จะมากระโดดเริ่มต้นตรงนี้เลยก็ได้ และไม่พอแค่นั้นครับสำหรับคนที่นะครับเรียนใน Ultimate เนี่ยสิ่งที่จะได้ถัดไปคือมีข้อสอบให้ทุกคนได้ทำหลังจากที่ทุกคนผ่านบททดสอบแล้วนะครับทุกคนก็จะได้รับใบ Certificate นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนี่ครับก็คือเป็นตัวอย่างนะครับที่นักเรียนได้รับใบ Certificate ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นแบบนี้เลย มันจะมี Ultimate นะครับที่เป็นอันนึงนะ มันจะรวมนะครับ Beginner ไปด้วย เอาง่ายๆว่าถ้าสมมติ 2 อันเนี้ยคุณสามารถข้าม First Step กับข้าม Hack Graph QM ได้เลย ถ้าคุณเข้า Ultimate ถ้าคุณเข้า Ultimate เลยเนี่ยนะคุณไม่ต้องเข้า 2 อันนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้เข้า Ultimate นะ คุณต้องเข้าอันนี้ก่อน และสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับใน Community Mixer นะครับก็สามารถที่จะทัก Line แอดนะครับ Mixer Krisharlan นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้ได้เลย ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Commu Academic สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ